สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ท่านผู้ชมมีเลขอะไรอยู่ในใจบ้าง ก็ลองคอมเมนต์เลขในใจของท่านผู้ชมเข้ามานะครับ สำหรับเลขในใจของแอดมินนะครับ มาดูกันครับ เลขชุด เด่นบนที่แอดมินมองไว้นะครับ ก็มีอยู่ ชุดสองตัวมีอยู่เก้าชุดนะครับ มีสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ สำหรับเลขเด่นหลักร้อยในใจแอดมินนะครับ ก็คือศูนย์กับสาม สามนี่บางสูตรบอกว่าเป็นเลขดับนะครับ แต่ก็ ยัง ไม่กล้าตัดออกไปนะครับ ส่วนชุดสองตัวล่างที่อยู่ในใจแอดมินก็มี เก้า ห้า เก้า แปด แปด เก้า คราวนี้ลองเอาไปเทียบดูนะครับว่าเลขในใจของแอดมินเนี่ยมันไปตรงกับสำนักใดบ้างนะครับ สำนักแรกก็คือเลขแปดทิศนะครับ ก็ตรงกับชุด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ส่วนเสือตกถังนะครับ ก็มีชนอยู่สามชุดก็คือ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สอง เงินเทวดาก็ไปชนกับ ชุดสองตัวกันบนล่างนะครับ เจ็ด สอง เลขตารางดำก็ชน เจ็ด หนึ่ง กับ แปด หนึ่ง แม่ธรรมเนียนชนอยู่สองชุดนะครับ ก็คือ สอง หนึ่ง ของแม่ธรรมเนียนเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ แปด สอง ของแม่ธรรมเนียนเป็น สอง แปด กับเลขประชานิยมนะครับ ชนอยู่สี่ชุด อ่า สอง หนึ่ง ของเลขประชานิยมเป็น หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ของเลขประชานิยมเป็น หนึ่ง เจ็ด แล้วก็มีชุด แปด สอง กับ แปด สี่ เลขในใจชุดเด่นล่างนะครับ มาเทียบชนกับ เลขนำลาภอาจารย์ช้างนะครับ ชนกันหนึ่งชุดก็คือ เก้า ห้า กับเลขนางฟ้าก็ชนกันหนึ่งชุดคือ เก้า ห้า เทียบชนกับแม่ทำเนียนนะครับก็ชนกันหนึ่งชุดคือแปดเก้า อันนี้ก็น่าจะรวมถึงเก้าแปดด้วยนะครับ มาเทียบชนกับเลขเด่นไทยรัฐนะครับก็ชนกับชุดเก้าห้า และสุดท้ายนะครับมาเทียบชนกับโอเคลอตเตอรี่ก็ชนกับชุด เก้าห้า และก็แปดเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ